จังหวัดลพบุรีออกหน่วยตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำบลโพตรุ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีค่ะ นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดไผ่แตร ตำบลโพตรุ อำเภอเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี นำคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการประจำจังหวัดลพบุรี ออกหน่วยบริการประชาชน ให้บริการรับฟังปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชน เพื่อที่จะได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว และตรงตามความต้องการอย่างแท้จริง นำความสุขรอยยิ้มมามอบให้กับพี่น้องประชาชน กิจกรรมตามโครงการของผู้ว่าราชการจังหวัดในครั้งนี้ ตำบลโพตรุ อำเภอเมืองลพบุรี ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายในงานมีกิจกรรม ตัดผมชาย ออกหน่วยรับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน กิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน กิจกรรมสินค้าโอท็อป กิจกรรมตลาดสินค้าเกษตรของยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ และผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตร อำเภอเมืองลพบุรี การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช การให้ความรู้ด้านกฎหมาย การประกันตนและบริการอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนำบริการด้านต่างๆของส่วนราชการในระดับจังหวัดไปบริการประชาชนในพื้นที่ และเป็นการพบปะระหว่างผู้บริหารของจังหวัดกับประชาชนเพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมืออันดีระหว่างกัน โดยมีส่วนราชการระดับจังหวัดหลายหน่วยงานร่วมกิจกรรม ร่วมจัดนิทรรศการและบูธบริการประชาชนทางนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวฝากกับประชาชนตำบลโพตรุให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เรื่องปัญหาภัยแล้งซึ่งคาดว่าน้ำจะแล้งควรรับฟังข้อมูลจากทางกรมชลประทานจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีและหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมกันมอบรถวีลแชร์มอบเงินสงเคราะห์พมจ.และถุงยังชีพแก่ผู้ประสบปัญหาด้านสังคมกาชาดและเยี่ยมชมกิจกรรมการให้บริการประชาชนของส่วนราชการต่างๆที่ให้บริการประชาชนชมการสาธิตการดำเนินงานโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนปลูกผักสวนครัว ปลูกต้นไม้ ปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดลพบุรี จะหมุนเวียนไปตามอำเภอต่างๆ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอห่างไกล ได้มีโอกาสได้รับบริการจากหน่วยงานราชการอย่างเท่าเทียมกัน